เมื่อวานนี้ทีมข่าวใหญ่เราตามที่กำลังล่าตัวนายไซหานใช่ไหมซึ่งเป็นหนุ่มชาวเมียนมาซึ่งพาเมียวัยสิบแปดปีเนี่ยไป
ถูกครับ
รับจ้างแล้วก็กับเจ้านายเนี่ยเฮียโรดหลังจากนั้นไซหานมีการยื้อแย่งปืนกันจนทำให้กระสุนลั่นไกลไปถูกไซหานเสียชีวิตเออถูกเฮียโรดเสียชีวิตและตัวเองก็ขับรถของทางด้านเฮียโรดหลบหนีไปเมื่อวานนี้ตำรวจก็พยายามจะสอบปากคำว่าสาเหตุมันเพราะอะไรทางฝ่ายคนเป็นเมียคุณผู้ชมถ้าจำกันได้นะคะของไซหานบอกว่าหนูถูกไซหานขู่ฆ่าแล้วเธอท้องห้าเดือนด้วยนะคะตำรวจกำลังล่าตัวเขาอยู่เขาหนีล่าสุดเห็นบอกว่าสามารถรวบตัวได้แล้วแถวซอยอ่อนนุชหกสิบห้านะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูตอนนาทีรวบตัวและพากลับมายังพื้นที่ที่สน.เพชรเกษมหน่อยค่ะ
ครับ
พี่ไซหานคะเรามีอะไรอยากจะชี้แจงไหมพี่เราทำไปทำไมอะ
ไม่ครับ
พี่แล้วป้าเขาหึงหวงเหรอพี่หรือว่ายังไง เรามีอะไรอยากจะชี้แจงไหมพี่เราทำไปทำไมอะคะ เรารู้สึกผิดไหมพี่ ที่หนีไปสองวันหนึ่งคืนเนี่ยเราเรารู้สึกผิดไหมพี่ เรามีอะไรเราอยากจะพูดไหม พี่ไซหาน
พี่วันนั้นที่เข้าไปนี่คือตั้งใจจะไปฆ่าเมียหรือว่าจะไปฆ่าเขาเลย
เราได้วางแผนมาไหมพี่ มันเป็นเพราะอะไรเราตั้งใจไปหาพี่พรเหรอวันนั้นอะ
ไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้วางแผน
ไม่ได้วางแผนใช่ไหมพี่เรารู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่ทำไป ถามจริงๆพี่รู้สึกผิดไหม
ผิดครับ
อยากขอโทษครอบครัวเขาไหมพี่
เอออยากขอโทษครอบครัวเขาไหมพี่
ทางนี้ก็ได้ขอโทษเขาหน่อย
เนี่ยค่ะเจ้าตัวไม่ปริปากอะไรเลยนะคะนักข่าวก็พยายามจะถามแรงจูงใจในการก่อเหตุแต่นายไซหานวัย ยี่สิบสาม ปีหนุ่มเมียนมาคนนี้ไม่พูดเลยแล้วก็ไม่มีทีท่าสลดด้วยตำรวจเพชรเกษมก็เลยคุมตัวไปสอบสวนหนึ่งชั่วโมงกว่าค่ะก่อนที่ทีมข่าวจะได้พูดคุยกับผู้ต้องหานะพอจะได้สอบถามว่าอยากจะขอโทษอะไรกับครอบครัวของเฮียโรจน์หรือนายยุทธโรจน์สุวรรณสุเมธไหมอายุเจ็ดสิบปีผู้เสียชีวิต ซึ่งก็เป็นนายจ้างของเมียเขาเนี่ยนะคะ โดยเขาไม่พูดอะไรเลยคุณผู้ชมถามว่ามีแผนอะไรล่วงหน้าหรือเปล่า ไซหานตอบนักข่าวด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่มีสักอย่างคำนี้ค่ะ และการจับกลุ่มและสอบปากคำครั้งนี้ต้องบอกว่ามีกำแพงในเรื่องของภาษานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเป็นชาวเมียนมาทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่านายไซหานนั้น ที่ตอนแรกเนี่ย บอกข้อมูลสับสนว่าตกลงเป็นเมียนมาหรือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่สรุปแล้วเขาเป็นกลุ่มชาติพันธุ์และเคยเป็นอดีตทหารไทยใหญ่ค่ะก็คาดว่าเดี๋ยวเช้าวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบปากคำเขาอีกครั้งหนึ่งผ่านล่ามอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะนำตัวไปฝากขังโดยผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าพันตำรวจตรีคมสิทธิ์รังใส ได้ร่วมสอบปากคำบอกนะคะว่าสามารถจับกุมตัวนายไซหานได้ก็มีของกลางทั้งหมดทั้งมวลนะคะทั้งปืนลูกโม่ด้วยแล้วก็เสื้อผ้าที่เขาใช้ใส่ในวันก่อเหตุตำรวจค้นเจอบัตรประชาชนนะคะของเฮียโรดแล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม น่าจะเป็นของเฮียโรดเหมือนกันอยู่ในกระเป๋ากางเกงของเขาค่ะ โดยไซหานอ้างว่าวันเกิดเหตุเขาตั้งใจจะไปหาเมียคือน้องพองนางสาวพองอายุสิบแปดปีตั้งใจจะไปถามเรื่องงานแล้วเมียก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นผัวเนี่ยจะเข้าไปหาไม่ได้ตั้งใจจะไปทำร้ายใครเลยส่วนกระสุนปืนที่ยิงเข้าที่ท้องของเฮียโรดเกิดขึ้นในระหว่างการแย่งปืนกันจนเกิดปืนลั่น ทีนี้นะคะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ตำรวจยังสงสัยในตัวของนางสาวพองเมียของไซหานว่ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจกับสามีหรือเปล่าเพราะว่าหลังเกิดเหตุใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงอะค่ะก่อนที่นางสาวนางสาวพองนั้นจะวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้านแจ้งคนอื่นว่า เฮียโรดถูกยิงและยังให้การไม่สอดคล้องกันด้วยเพราะว่านางสาวพองบอกว่าผัวปีนรั้วเข้ามาตั้งใจจะฆ่าเธอแต่เฮียโรดช่วยเธอเอาไว้
อืม
แต่ปรากฏว่าพอไซหานถูกจับ กลับพบว่าทรัพย์สินบัตรประชาชน เอ ที เอ็ม ของเฮียโรดที่ไซหานขโมยมาด้วยอยู่ในตัวของไซหานก็เลยกำลังสงสัยพุ่งเป้าไปยังตัวเมียว่ารู้เห็นเป็นใจที่จะเอาทรัพย์ ของผู้ตายด้วยหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอตำรวจสอบนะคะ
ครับ
ส่วนทางรถ ซี อาร์ วี นะคะคุณผู้ชมที่เป็นของเฮียโรดแล้วก็ในไซหานเนี่ยขับออกไปหนีไปแล้วก็ไปชนสามคันรวดเนี่ยเจอแล้วนะคะถูกจอดทิ้งไว้ที่ริมถนนวิภาวดีขาออกในคืนที่ก่อเหตุนั่นแหละ แล้วก็หลังจากนั้นเจ้าตัวหนีไปซ่อนตัวแต่ว่าไม่ใช่บ้านของนายจ้างเก่าตามที่มีรายงานมาเบื้องต้นนะคะตอนแรกคิดว่าเขาจะหนีไปบ้านนายจ้างเก่าไม่ใช่ค่ะไปเจอแถวซอยอ่อนนุชเขาบอกเขาหนีซ่อนตัวยังจุดที่ไม่เคยไปมาก่อน
อ้อ
เออส่วนรถที่ชิงไปนั้นก็ไม่ได้มีการวางแผนใดๆค่ะแต่คิดว่าจะเดินทางด้วยวิธีไหนเท่านั้นเองเห็นรถจอดอยู่ก็เลยเอารถคันนี้แหละขับหนีไป
อืมครับ
นี่แหละค่ะถือว่าก็ คดีนี้ยังไม่ได้ปิดซะทีเดียวแม้ว่าจะจับตัวไซหานได้ต้องรอไปเค้นสอบกับตัวของนางสาวพานวัยสิบแปดเมียของไซหานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมคนก็สงสัยว่าเอ๊ะมันแปลกๆเหมือนกันนะเรื่องนี้อืมครับ
อืม